บนผืนแผ่นดิน เจ้าของสมญาดินแดนแห่งรอยยิ้มผืนนี้ ได้มีการศึกษาพบว่า มีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง ราว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านไร่ ซึ่งในจำนวนนี้เกือบ หนึ่งร้อย ล้านไร่ เป็นของคนกลุ่มเล็กๆ คือประมาณร้อยละสิบของประเทศ หรือราว หกจุดห้า ล้านคน จึงมีที่ดินเหลืออีกเพียง สามสิบ ล้านไร่ สำหรับคนกลุ่มใหญ่ที่เหลืออยู่อีกร้อยละเก้าสิบ หรือราว หกสิบ ล้านคน นี่เองจึงเป็นต้นตอของปัญหาคนจน ไม่มีที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัย ทำให้คนส่วนใหญ่ในดินแดนแห่งรอยยิ้ม มีความทุกข์หนักหนาสาหัส จนไม่สามารถยิ้มได้อีกต่อไป
ก็รับจ้าง เดี๋ยวนี้ก็ลงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย วันหนึ่งก็ร้อยยี่สิบเออสองร้อยยี่สิบก็ทำไปงั้นนะเท่าที่กำลังมันสู้ได้
ยังไม่ตายก็ต้อง
ยังไม่ตายก็ต้องสู้
เพราะว่าเราจนเพราะรู้สึกน้อยใจน่ะน้อยใจเพราะพ่อแม่ตายหมด
แล้วตอนนี้ทำมาหากินยังไงอะคะ
รับจ้างถ้าเรามีที่เราอาจจะให้เขาทำช่วยทำให้กินนะนะทำไม่ไหวแล้ว
ความรู้สึกของการบ่มีนาเฮ็ดก็ถือว่าย่ำแย่มากอยู่ยามเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นอยากมีไร่มีนาเฮ็ดทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเฮ็ดจั่งใดได้มันบ่มีก็ได้แต่รับจ้างเพิ่น
ก็เดือดร้อนบ่ได้อยู่เดี๋ยวก็รับจ้างตัดอ้อย เดี๋ยวก็ว่าบ่มีข้าวแลงข้าวงายกินสิได้เงินไสมาซื้อข้าวกินก็เขาเจ้ามาจ้างไปหยังก็ไป ก็เลยบ่มีความสุขดอกบ่มีที่ทำกินแม่ว่า
คุณผู้ชมครับจากรายงานพิเศษเมื่อสักครู่ทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าปัจจุบัน ในประเทศไทยของเรานั้นการถือครองที่ดินสิทธิในการที่จะมีที่ดินนั้นกระจุกตัวอยู่เพียงไม่กี่รายด้วยกัน แต่สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นมีเกษตรกรมีคนจนอีกจำนวนมากครับที่ไม่มีสิทธิในการถือครองที่ดินก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังมานานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจนปัญหาสวัสดิการสังคมปัญหาความไม่มั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเขาเอง แต่จากปัญหานี้เองทางทีมงานรายการหมู่บ้านฐานไทยได้ไปค้นพบบทเรียนแห่งความสำเร็จของชุมชนหนึ่งในอีกหลายชุมชนนะครับที่มีความพยายามในการจัดการที่ดินด้วยกระบวนการของชุมชนเองโดยที่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านขวาวโคกที่อำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งตอนนี้นะครับน้องตังงามทัศสุทธิประภาคนร้อยเอ็ดแท้ๆรอเรากันอยู่ที่บ้านขวาวโคกที่ร้อยเอ็ดกันแล้วครับเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
บ้านขวาวโคกเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆในตำบลสะบัวอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่เป็นชุมชนซึ่งตั้งรกรากโดยชาวบ้านที่อพยพมาจากจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดชัยภูมิมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ จากคำบอกเล่าของพ่อใหญ่คูณผู้ใหญ่ที่ทุกคนในหมู่บ้านนับถือบอกกับต่างว่าในการตั้งรกรากของบรรพบุรุษนั้นได้มีการแบ่งที่ทางไว้อย่างเหมาะสมโดยไม่ต้องมีเอกสารครอบครองใดๆแต่ทุกคนก็สามารถทำมาหากินร่วมกันได้อย่างมีความสุขดีค่ะ
การแบ่งที่ดินนี่มันจะมีผู้นำชุมชนนะครับเป็น ถือว่าเป็นเป็นผู้นำ โดยการนำในการมาตั้งชุมชน ก็จะมีการจัดสรรปันส่วนกันระหว่างที่ทำกินนะครับที่ทำกินนี่เพิ่นสิแยกประเภท ที่หน้านี่มันจะเป็นที่ลุ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ตั้งบ้านเนี่ยก็จะแบ่งกันเป็นล็อกเป็นล็อก ล็อกหนึ่งเพิ่นจะให้ครอบครัวละหนึ่งไร่สิพากันไปสี่แนวเขตเลย สิโดยบ่มีว่าได้ขีดเขียนบ่ได้มีโฉนดบ่ได้มีเอกสิทธิ์อีหยังเพียงแต่ว่า จะไปดูเดินรอบๆว่าปักหลักไว้สิบ่เหลื่อมล้ำกันเพื่อสิอยู่ร่วมกัน
แต่หลังจากมีการออกโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์เพื่อแสดงการครอบครองที่ดินแล้วพ่อใหญ่คูณบอกว่าปัจจุบันนี้ทั้งหมู่บ้านมีที่ดินรวมกันประมาณ สองพันแปดร้อย ไร่และมีประชากร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนซึ่งแต่ละครัวเรือนก็ถือครองที่ดินจำนวนไม่เท่ากันที่สำคัญหลายครอบครัวก็ได้แปลงโฉนดเป็นทุนไปแล้วค่ะด้วยเหตุผลนานับประการณวันนี้ที่ดินกว่า สองพันแปดร้อย ไร่ของบ้านขวาวโคกจึงไม่ได้เป็นของชาวขวาวโคกทั้งหมดอีกต่อไปเพราะจากตัวเลขเฉลี่ยของผู้มีที่ดินมากในชุมชนจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ไร่ผู้ที่มีที่ดินระดับปานกลางจะอยู่ที่ สามถึงเจ็ด ไร่และต่ำสุดคือไม่มีที่ดินทำกินเลยซึ่งมีอยู่เกือบ ยี่สิบ ครอบครัว ในยามนี้ที่ขวาวโคกทั่วทั้งหมู่บ้านจึงเห็นแต่เด็กและคนแก่เป็นส่วนใหญ่เหตุผลก็เพราะว่าหนุ่มสาวของบ้านขวาวโคกต้องดิ้นรนไปหาอนาคตในผืนแผ่นดินอื่นนั่นเองค่ะ
อ๋อหมายความว่าดินเขาทั้งหมดลงไป
ที่นี่บ้านเขาโคกอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะ ชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้าวที่แปลงนารวมแปลงนี้ค่ะ ซึ่งชาวบ้านเองนะคะ ร่วมมือกันช่วยกันปลูกข้าวหอมมะลิไว้ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศที่เห็นในวันนี้นะคะ ทุกคนต่างร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันมากๆเลยละค่ะ จนแทบจะลืมไปเลยนะคะว่าจริงๆแล้วชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกินค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ร่วมมือกันหาทางออกได้ด้วยตัวเองนะคะ และแปลงนารวมแปลงนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการหาทางออกของพวกเขาค่ะ พ่อคุณสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อคุณค่ะ พี่น้องบ้านเฮาที่ว่ามีที่ทำกินนี่ทั้งหมดนี่มีจะคนจะใกล้ค่ะ
ครับสำหรับหมู่เจ็ดขวโคกนี่นะครับก็ประมาณ ยี่สิบครอบครัวนะครับที่บ่มีที่ทำกิน
ค่ะ
ครับ
เป็นอย่างเพิ่นคือบ่มีบ่มีที่ทำกินค่ะ
เอ่อบางครอบครัวก็ก็มีอยู่แต่ก่อนนี่ก็พอดี เอ่อภาวะหรือ หนี้สินนะครับบางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ก็ สูญเสียหน้าไปก็เนื่องจากว่าบ่มีเงินที่ไถ่ถอนจังซี่นะ
อืม
บางคนก็เอาหน้าไปประกันเงินกู้มานะครับก็ดอกเบี้ยทั้งต้นจังซี่ ก็บางคนก็บ่มีที่ตั้งแต่ พ่อแม่มาก็มีแต่พ่อแต่แม่
ที่นี่พ่อเฮาบ่มีทีแล้วเนี่ย การกินอยู่เนี่ย มันลำบากอยากเห็นขึ้นมาค่ะ
แต่คิดว่าครอบครัวที่บ่มีที่ทำกินนี่ลำบากอยู่พอสมควรนะครับก็ เอ่อถึงฤดูกาลก็นึงต้องขายแรงงานนะครับตกเกี่ยวแรงงานนี่จะไปตัดอ้อยไป ดิ้นรนขบควายหารับจ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิต ที่ที่ให้ ครอบครัวอยู่รอด
เมื่อพูดถึงคนไร้ที่ดินทำกินของบ้านเขาโคก ต่างก็ได้ยินชื่อและเรื่องราวของแม่แป้ แม่ทา และแม่ตื้นค่ะ ซึ่งเรื่องราวของทั้งสามคนนี้ น่าจะเป็นภาพสะท้อนของคนไร้ที่ดินทำกินในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ วันนี้ต่างได้พบกับแม่แป้ที่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เล็กๆของบ้านเขาโคกค่ะ ฤดูกาลนี้นอกจากรับจ้างเกี่ยวข้าวแล้ว
หน้าเสียเกิดมาบ่เห็น
แม่แป้ก็ยังเลี้ยงหม่อนเพื่อสาวเป็นเส้นไหมขาย
เสีย
สร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง เนื่องจากแม่แป้เองนั้น ไม่เคยมีที่ดินทำกินมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะค่ะ
เกิดมามันบ่พอจักเที่ยบ่เห็นหน้าเที่ย ก็หากินไปชาตินั่นล่ะ มีผู้ได้จ้างก็ ถ้าพอเป็นหนุ่มอยู่เนาะบ่ทันเฒ่าก็ไปทวนล่ะผู้ได้จ้างก็ไปหามาได้ก็ซื้อเขากินไปชาตินั่นล่ะ สืบมือสืบเล่นไป
ส่วนนี้เป็นบ้านของแม่ทาค่ะ ซึ่งอยู่บนที่ดินผืนเล็กๆผืนสุดท้ายที่ครอบครองอยู่เช่นกัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่ทาเคยมีนาถึงแปดไร่
หลายกิน กินมันอ้วนเด้ อ
จากมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ แต่เมื่อเห็นว่าลูกสองคนของตนเองนั้นไม่มีทุนทำมาหากิน ประกอบกับตัวเองก็ติดหนี้นายทุนอยู่เป็นจำนวนมาก แม่ทาจึงตัดสินใจขายที่นา แม้ว่าจะเป็นมรดกชิ้นเดียวของพ่อก็ตามค่ะ
ได้สามแสนสี่ให้ลูกอีคนใหญ่นั่นแสนหนึ่งอีคนเล็กแสนหนึ่งแม่ก็เอาไว้แสนหนึ่งสี่นั่นสี่นั่นก็อันใส่หนี้ใส่หนี้เสร็จแล้วก็นี่แหละก็ทำบ้านนี่แหละก็ซื้อว่าไว้เท่านั้นแหละ
ชีวิตของแม่ทาตอนนี้นอกจากบ้านหลังน้อยและวัวที่อยู่ในคอกแล้ว แกบอกว่าไม่มีอะไรเป็น